<laughs> นี่ได้แล้วครับหนึ่งตัวครับผม ลูกคอกชะโดครับผมกำลังสนๆเลย ไซส์นี้ เอาครับพี่ <laughs> เอาก็ครับ ดิ้งเอาหิงมา ชะโด
ก็นอนมาเล่นเหรอจะได้มีหมวนดี
<laughs> เจอตัวใหญ่อะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยดิ้งโดนละโอ้ยโดนละครับผมดิ้งตีไปเลยนะมีหมูมันอยู่นะตีไปเลย อุ้ยอุ้ยนี่ตัวนี้ ตัวที่สองมาแล้วครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> นี่นี่ วันนี้มันรังแก <laughs> รังแกเด็ก
นี่มันกินกันเนี่ย
ฮะ
กินกันเน็ตจ้ะ
มันกระเซาะสีอื่นเลยสีขาวๆอ่ะ ตัวที่สองมาแล้วครับผมตัวที่สองครับผม <laughs> เกี่ยวกลางมาเมาะ
เกี่ยวกันนี่อย่างเงี้ย
นี่ครับชะโด วันนี้เปลี่ยนแนวตกชะโดผม <laughs> มากับเพื่อนดิ้งครับเพื่อนดิ้งเอาแหละเพื่อนดิ้งเอาแหละ